Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการซ่อมเครื่อง Receiver ว่างั้นเถอะนะครับเขาเรียกว่า Receiver อืมเป็นของ Pioneer นะครับ ก็อาการเสียอะไรก็ คือคุณเจ้าของเครื่องเนี่ยนะครับเอามาส่งแล้วก็เขียนอาการเสียเขียนอะไรไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้คืออาการเสียนะครับ อาการเสียเปิดประมาณห้านาที เสียงหาย เก็บไว้นานแล้วนะครับ เก็บไว้สองปีมันเถอะนะ ก็เป็น เครื่อง receiver นะครับก็สวยดีนะ สำหรับท่านที่ชอบของ อชอบสะสมงานเครื่องเสียง นะ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ เวลาถอดเราก็ต้องถอดน็อตตรงด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่สี่ตัว ถอดเสร็จแล้วก็ดึงไส้ตรงนี้ออกมานะครับ ดึงตรงนี้นะครับดึงออกมานะเพราะว่ากล่องมันจะเป็นแบบลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมแล้วตัวนี้จะเสียบหรือสอดเข้าไป ในตัวกล่องนะครับ จากอาการเสียดังกล่าวนะครับ ได้ทำการ ทดสอบปรับอะไรเรียบร้อยนะทุกอย่างนะ ก็ ตรงนี้นะครับสาย transformer เนี่ย มันหลุดเลยนะ บางเส้นก็ต่อไว้เฉยแต่ไม่เหมือนกับว่าตะกั่วมันหลุดล่อนนะ ก็บัดกรีตะกั่วเข้าไปใหม่เฉยๆนะครับก็ใช้งานได้ปกติละ คือเวลาเราซ่อมเราก็เปิดทดสอบแล้วก็สังเกตดูอาการเสียนะครับแล้วก็ วัดแรงดันไฟฟ้าเอามิเตอร์วัดไฟปุ๊บนะครับจังหวะที่เครื่องมันดับเนี่ยไฟมันไม่ออกนะ ก็รู้ว่ามันหลวมที่ตัวหม้อแปลงนะ ก็คือหลวมทั้งสองด้านนะครับด้าน secondary นี่ก็หลวมแล้วก็ด้าน primary ตรงนี้ก็หลวมนะ อันนี้เก่านะครับแจ็คตัว speaker นี่ก็หลุดนะครับมันหักแตกก็ผ่านการแปลงมานะ เขาเจาะตัดเหล็กแล้วก็ใส่ตัว หนีบลำโพงหรือ connector นะครับ connector เสียบลำโพงตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นเสาอากาศของวิทยุ เอ เอ็ม นะครับ ถ้า เอฟ เอ็ม ก็จะใช้สาย เจ็ดสิบห้า โอห์มนะครับ อันนี้ต่อไปเข้าตัว เสาอากาศเสายากินะครับ หรืออย่างถ้าในกรุงเทพเราก็ต่อสายไว้แค่นี้ก็รับได้แล้ว แต่ถ้าจะให้รับดีก็ใส่เสาอากาศนะครับ อันนี้เป็น หลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะนะครับ ตัวนี้เป็น capacitor นะครับ เป็น capacitor แบบปรับค่าได้นะ คือในการจูนหาสถานีวิทยุเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงค่า capacitor ตรงนี้หรือค่า C นะครับ คือเวลาเราหมุนอย่างตรงเนี้ยหมุนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มทั้งแผ่นเพจหรือแผ่นตัวนำแล้วก็ทำให้ระยะห่างระหว่างแผ่นเพจ ลดลง ความหมายก็คือค่าความจุตรงนี้จะมากขึ้นนะครับ หรือมากที่สุดสำหรับ capacitor ตัวนี้ ถ้าเราหมุนออกอย่างนี้นะครับ หนึ่งคือแผ่นเพจจะลดลง และระยะห่างก็จะมากขึ้น ผลก็คือค่าความจุจะลดลง ความจุลดลงเนี่ยมีผลยังไงก็คือจะทำให้เรารับคลื่นสถานีด้านสูงได้นะครับ ก็คือถ้าเราดูเข็มนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย เข็มมันจะเลื่อนมาฝั่งขึ้นสูงๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น วิทยุ เอฟ เอ็ม ของประเทศไทยเราที่ส่งอยู่ก็คือ อ่าส่งอยู่ที่ แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะ เมื่อเราปรับให้ปรับให้ค่ามันลดลงก็คือให้ค่าความจุของ capacitor ลดลงเนี่ย ก็จะมารับคลื่นความถี่ของสถานีวิทยุย่านสูงๆนะครับ ถ้าปรับให้ค่าความจุมากก็จะไปรับ ความถี่ย่านน้อยๆ แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ capacitor ชนิดปรับค่าได้ อันนี้ก็เป็นพวกกระป๋อง ไอ เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคอยพวกอะไรต่างๆนะครับ เป็นคอยหรือ ขดลวด อุปกรณ์ประเภทขดลวดนะครับ สายก็จะเยอะ อุปกรณ์พวก resistor อะไรก็ตัวตัวใหญ่ดีนะ อุปกรณ์พวกนี้อายุการใช้งาน ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่ใช้ ไม่เยอะ พอไม่เยอะปุ๊บมันก็ไม่ค่อยขาดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือไดโอด ถ้าท่านใดยังไม่เคยเห็นไดโอดแบบนี้ก็ ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ เป็นเม็ดกลมๆนะดำๆกลมๆ มีขาต่อออกมา เป็นไดโอดรุ่นโบราณนะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดใช้ไดโอดสองตัว น่าจะเป็น วงจรที่ต่อแบบ full wave อันนี้เดาเอานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมันมีไดโอดสองตัว ใช้หม้อแปลงขดชุดนี้เป็นหม้อแปลงสามเส้น นะสีส้ม สีดำ สีส้ม นะครับ หรือว่าหม้อแปลงแบบมีแท็บ การใช้ไดโอดสองตัวก็แสดงว่าต่อแบบ full wave นะครับ อันนี้ก็เป็น capacitor filter นะ ก็ ดีต่อใจนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเดี๋ยวผมเปลี่ยน ตัวแจ็คลำโพงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ฟัง ดังแล้วนะครับดังแล้ว รับวิทยุได้ชัดเจนเลยไพเราะเพราะพริ้งเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแจ็คใส่แจ็คเข้าไปนะครับแจ็คเดิมมันไม่มีมันหัก แจ็ค speaker แจ็ค speaker หรือแจ็คลำโพงนะครับ บัดกรีให้ดีๆนะครับ การบัดกรีก็ คือจุดที่เราจะบัดกรีมันต้องมีตะกั่วนะ ตะกั่วติด ผมก็จะบัดกรีตะกั่วเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ให้ตะกั่วมันติด ติดหลอมรวมกับ สายไฟให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน จุดตรงแจ็คที่เราจะบัดกรีก็เอาตะกั่วบัดกรีไว้แล้ว แล้วก็เอาตะกั่วนะครับ เอาสายไฟที่มีตะกั่วอยู่แล้วกับจุดที่มีตะกั่วอยู่แล้ว วางแปะติดกันแล้วก็ใช้หัวแรงละลายตะกั่วก็จะติดแน่นเลยนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับว่า เสียง tuner เป็นยังไงบ้างส่วนตัวลำโพงที่จะใช้ทดสอบนี้นะครับ ก็เป็นดอกเป็นตู้เชอร์แมนนะครับเชอร์แมนนี่เป็นทราบมาว่าเป็นแบรนด์ไทยนะครับ เป็นแบรนด์ไทยที่คุณภาพ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าสายลำโพงที่ ที่ต่อไว้เนี่ยนะครับ มันเล็กมากนะ สายทองแดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายตรงนี้นะครับ สายนี้นะครับเป็นสายเบอร์สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี นะสาย เอ ดับเบิลยู จี สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี ก็คือ น่าจะเป็นขนาดของตัวสายนะครับ ก็ปอกสายไว้สัก เกือบเส้นหนึ่งนะครับ เกือบเส้นหนึ่งเสร็จแล้ว ถ้าจะให้ดีก็ บัดกรีตะกั่วไว้สักหน่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อไม่ให้ปลายสายมันแตกนะคือตรงนี้นะครับมันเป็นสายแบบเราเรียกว่าสายแบบฝอยนะครับคือมันประกอบไปด้วยสายเส้นเล็กๆหลายๆเส้นนะ ก็ใช้ตะกั่วธรรมดานะครับเราไม่มีตะกั่วเงิน ตะกั่วธรรมดาตะกั่วเงินก็จะแพง เหมาะกับงานเครื่องเสียง สายมันใหม่นะครับมันบัดกรีง่ายตะกั่วติดปุ๊บมันก็ไหลเข้าไปเลย ส่วนปลายด้านที่เราจะต่อกับตัวดอกลำโพงแล้วก็ ปอกไว้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณสัก สองสาม มิลก็ได้นะครับ ความยาวของ จุดสายปลายสายที่เราปอก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเอาหัวแรงแปะตะกั่ว ให้ติดกับสายไฟอย่างนี้นะครับ ให้ตะกั่วมันไหลเข้าไปให้มันเป็นเงา แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับว่า อย่าลืมดูนะครับ ให้ตะกั่วมันให้มันซึมเข้าไปในเนื้อสายไฟเนี่ยรอบเลยนะครับอย่าให้มันแตกนะ นี่ในการถอดตรงนี้นะครับ อ่าเราต้อง เราต้องถอดดอกลำโพงด้านหน้านี้ออก อ่าก็ ถอดออกเพื่ออะไรก็คือเพื่อจะได้ต่อสายไฟเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นดอกเสียงกลาง tweeter เนี่ย เดี๋ยวดู นะครับแกะออกมาเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ว่าดอก tweeter หรือดอกเสียงแหลม ว่าดอก tweeter หรือดอกเสียงแหลมนั้น เป็นยังไงนะครับ ไหนๆก็จะต่อแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์เลยนะ ดูซิว่า tweeter เขาใส่ C หรือใส่อะไรไว้ยังไงเท่าไหร่นะครับ ดอก tweeter นะครับ ใส่ C ร้อยโวลต์ สองจุดสอง ไมโครนะ C ไบโพล่านะครับ C ไบโพล่าหรือที่ตัวอุปกรณ์ capacitor ตัวนี้เขาเขียนว่า เอ็น พี นะ เอ็น พี ก็คือ non polar เป็น C ชนิดไม่มีขั้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายนี้ด้วยนะ เปลี่ยนเส้นที่จะออกไปเข้าแอมขยายนะครับ ลำโพงก็มีขั้วบวกขั้วลบนะ ถอดก็เวลาต่อคืนก็ให้ดูขั้ว ก็แค่นั้นแหละครับ โอ้โห หยอดกาวไว้อย่างดีเลย ใช้กาวดำหยอดได้ด้วยนะ ดึงดึงขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะ เพราะเขามัดปมไว้นะ เราดึงออกข้างหลังไม่ได้ ถอดลำโพงแล้วก็ดึงออกมา จากนั้นเราก็ เอาใส่ลำโพงที่เรา จะเปลี่ยนนะครับ ก็เสียบเข้าด้านล่างเลย ด้านล่างนู้นนะครับ เสียบแล้วก็ร้อยขึ้นมา ปมมัดไว้บ้างก็ได้นะครับ กันเวลาเราดึงสายลำโพงมันจะได้ไม่กระชาก นะ ถ้าไม่กระชากปุ๊บสายลำโพง มันจะขาดได้ นี่นะครับ เวลาเราต่อก็ ดูนะครับ ขั้วบวก ขั้วบวก แล้วก็ต่อ ตามมาตรฐานก็คือสีแดงก็จะต่อเป็นบวก แดงเราก็จะต่อบวก สีดำก็จะต่อลบ เส้นแรกเป็นเส้นที่ต่อไปเข้าลำโพงดอกทวิสเตอร์นะครับ อีกเส้นก็เป็น สายที่จะต่อ ไปเข้าตัวแอมขยาย ถ้าตะกั่วมันน้อยก็บัดกรีเข้าไปนะครับ ถ้าน้อยมากบางทีมันอาจจะติดไม่แน่น ก็ทำให้เราบัดกรียากด้วยนะครับ การที่เราบัดกรีตะกั่วติดสายไฟไว้อยู่แล้วแบบนี้นะครับ ทำให้เวลาเราบัดกรีเราไม่ต้องไปเอาตะกั่วใส่นะ ใช้ตะกั่วที่สายไฟมาเนี่ยนะครับ แตะเข้ากับขั้วของตัวลำโพงซึ่งก็มีตะกั่วอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ละลายตะกั่วใส่ ตะกั่วมันก็จะละลายง่ายนะครับ แป๊บเดียวก็ติด แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป ให้มันเรียบร้อย อย่าให้แรงมากนะครับ เดี๋ยวหวานเลยนะครับ ไม้อัดมันไม่ค่อยแน่น คือถ้าเราหมุนน็อตแรงเดี๋ยว มันจะเสียนะ แทนที่มันจะแน่นน็อตจะหวาน เพราะว่ารูน็อตหรือไม้เนี่ยเป็นไม้อัดนะครับ ปิดเลย เสร็จไปหนึ่งตัว นะ จากนั้นก็ทดสอบดูซิ เอามิเตอร์เรานะครับ ตั้งที่คูณหนึ่งนะ ตั้งที่คูณหนึ่ง หรือบางคนเรียก เอ็กซ์ หนึ่ง ตามใจชอบเลย เอาที่สบายใจที่ถนัดเลยนะครับ แต่ผมจะเรียกว่าคูณหนึ่งนะ เพราะค่าจากมิเตอร์เวลาอ่านออกมามันจะคูณด้วยหนึ่ง โอเค มีเสียงปุ๊ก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 ออกมานะครับ ก็เป็นอันว่า ตัวแรกเนี่ยเราทำสำเร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตู้ลำโพง ตัวที่สอง ก็เรียบร้อยนะครับ ยึดแรงไม่ได้ เดี๋ยวฟรีหมด อยากให้เจ๋งก็ ตีตู้ใหม่ จากนั้นก็เอามิเตอร์เช็คเหมือนเดิมนะครับ เช็คดูซิที่เราต่อเป็นไงบ้าง มีข้อผิดพลาดไหม ถ้ามีเสียงคึกๆก็คือโอเคนะครับ เอาละทีนี้ก็ได้เวลาทดสอบแล้ว ปึ๊บ
Passing time, watching trains go by. แต่ก็ สอนจะสามารถปล่อยนักเตะ เอเมริกโอบาเมยอง หรือเมมฟิสเดปายออกจากทีมได้โดยเร็ว
อ้อ อันนี้ก็เป็นวอลลุ่มนะครับ โอ้โห ไฟงามสวยงามเลย ดูเข็มก็มีนะครับ เข็มมีไฟด้วยนะ เข็ม tuner นะ เวลาเราหมุนขึ้นไปนะ นะครับ ปรับคลื่นความถี่ไป มีไฟโชว์ ไฟส่องจอ มีไฟส่องสัญญาณโอ้ สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็ volume นะครับ ไม่น่าเชื่อ volume กี่ปีแล้วยังใช้งานได้นะ พวกปรับเสียงแหลมนะครับ เสียงเบส รวมถึงสวิตช์ฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ loudness นะ เพิ่มเสียงเบส ถ้าเราเปิดเบาๆ ก็กด loudness ให้มันเพิ่มเสียงเบสให้ อันนี้อยู่ที่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ปรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะ เอ เอ็ม ก็รับได้นะครับ
บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้น
รับ เอ เอ็ม ได้ด้วย เพลงเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดสิทธิบัตร เดี๋ยวติดสิทธิ์เรื่อง YouTube อีก ก็เปิดฟังเป็น ฟังข่าวแล้วกันนะครับ
เสียง
เราไปลองดู เอฟ เอ็ม เลยดิ เนี่ย ต้องแบบนี้เข้าบรรยากาศกับเครื่อง
แปะก๊วยตาไวจริงกล่องสีเขียว
ไฮไฟ ไฮไฟ ไฮไฟคือต้นเสียงเป็นยังไง ออกมาอย่างนั้นไม่มีผิดเพี้ยนนะ เขาเรียกเสียงไฮไฟ ทดสอบลายพินแห่หน่อยสิ เพลงพิณธรรมดาพอละ นี่ คิดฮอดบ้านละเด้อบัดนี้ มิกตัวข้างหลังไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเอามาทดสอบให้ดู นะนอกจากจะฟัง tuner ได้แล้วก็ต่อสัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ ฟังก็เสียงโอเคนะครับ